ทายนิสัยจากการดื่มน้ำ น้ำเปล่าเป็นคน
อ่อนโยน
กาแฟเป็นคน
มีระเบียบ
นมเป็นคน
อ่อนไหว
น้ำผลไม้เป็นคน
โรแมนติก
น้ำอัดลมเป็นคน
รักอิสระ
ไวน์เป็นคน
ชอบเข้าสังคม
น้ำชาเป็นคน
ละเอียดอ่อน
โซเดน่าเป็นคน
หน้าเด็ก จริงเหรอ
จริงดิพี่แย้ แต่ออม28แล้วนะ
Oh my god รู้สึกเหมือนนางยัง18อยู่เลย รู้สึกว่าแย้กับน้องออมจะห่างกันแค่1 ปี แต่หน้าห่างกันเป็น10นะ <laughs> น้องออมก็เลยเล็งเห็นความแก่ของใบหน้าแย้จึงส่งโซเดน่ามาให้นะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่านี่เลยหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ นี่ คือจริงๆแล้วเขามีชื่อจริงๆก็คือสารต้านอนุมูลอิสระออร์แกนิกเข้มข้นชนิดผงนะคะเราจะเรียกว่าเป็นน้ำล็อกหน้าเด็ก แล้วทำไมต้องโซเดน่าคือโซเดน่าเนี่ยเขาเหนือกว่าคนอื่นก็คือเขาสามารถที่จะปกป้องเซลล์ผิวของเราได้มากกว่าถึง 7 เท่า เนื่องจากว่าเขามีการทำงานระหว่าง SOD เนี่ยเป็นสารที่ป้องกันไม่ให้เซลล์ถูกทำลายหรือเสื่อมสภาพนั่นเอง แล้วก็ทำงานควบคู่กับ rosehip ซึ่งวิธีการรับประทานง่ายๆผงละเอียดเวอร์ เราสามารถที่จะดื่มมันเป็นภูมิคุ้มกันได้ 1 กล่องมี 15 ซอง แล้วก็วิธีการรับประทานนะคะ ก็คือให้กิน 1 ซอง ซึ่งเดี๋ยวก็จะแบบว่านิยมกินตอนเช้าควบคู่กับการทานวิตามินซีด้วยนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเปล่งปลั่งสดใสนั่นเอง ถ้ากินเป็นเวลา 3 วันเนี่ย ก็จะรู้สึกทันทีว่าร่างกายรู้สึกไม่อ่อนเพลียไม่เหนื่อยไม่ล้า ถ้ากิน 7 วันก็จะช่วยลดความมันบนใบหน้าอย่างชัดเจนผิวฉ่ำน้ำมากขึ้น ถ้ากิน 14 วัน รอยดำก็จะดูจางลง ใต้ตาไม่หมองคล้ำ ถ้ากิน 1 เดือนผิวจะเรียบเนียน แล้วก็เติมรอยลึกให้ตื้นขึ้น ถ้ากิน 2 เดือนนะคะ ผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่งสดใสยังเห็นได้ชัดค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรากินมากกว่า 2 เดือนเนี่ยนะ ก็จะล็อกความหน้าเด็กของเราได้แบบน้องออมสุชาค่ะ หอมเมลอนมาก อร่อย ถ้าเกิดว่าใครอยากหน้าเด็กเหมือนน้องออมสุชาเหมือนน้องหญิงแย้แบบนี้นะคะ เขาเปิดรับตัวแทนจำหน่ายอยู่ ขายก็ได้ ยิ่งขายยิ่งหน้าเด็ก ขายเองกินเองด้วยยิ่งดีนะคะ ติดต่อได้ที่ช่องทางนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครแคปหน้าจอแย้ไปลงปุ๊บ ก็จะได้ส่วนลดทันทีนะคะ ส่วนลดจะเป็นอะไรก็ลองไปติดต่อร้านค้าตัวแทนจำหน่ายดูแล้วกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะหญิงต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปหน้าเด็กไปล็อกหน้าเด็กแบบน้องออมบ้างนะคะบาย สวัสดีค่ะ อร่อย